สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ หมดฟืนเด้อนะคะ กับ ลุงพันธุ์นะคะ ก็มาช่วยกัน เคลียร์พื้นที่นะคะ ตรงนี้นะคะ
ไปหาแนวใส่ก่อนนะผม เป็นอย่างนอกก็มาใส่เนาะ <coughs> กระสอบกระเสียบบ่มีบ่ เออ ยับเข้าไปหั่นก็ได้พวก เอาตัวเศษน้อยมันอันนี้เผื่อได้ใช้นะ คือว่าจังไดเนาะ
มันเจ็บแดด
เนาะ แก่แล้วบ่ได้ใช้เนาะ
มันจะเอาไม้ไปติด อันนั้นก็มองเอานะ มองเอาที่ถังขยะ
ที่ได้เอาค่ะ
ไว้ละ
เอาไก่มานี่ได้นะ
ไปมันนี้นะ
เอามาทางยาวเออ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเพื่อเพิ่นจะใส่ตัวนี้นะบางที่เขาได้ทูหันตรงนี้นะนะ
อืม
เอาตัวนี้ออกมาก่อน เรียงลำดับ นี่ ไปนะเอาตัวนี้มา
มันจะเบา
เออ
ตั้งก็สีดีๆจ้ะ
สังกะสีนี่เอาไป
บ่
เดี๋ยวนี้กองไว้ทางนี้ก่อนก็ได้
อ๋อฝั่งนี้ก่อนนะ
เออตัวนั้นยกเข้าไปเลยมัน
ไปนะ นี่ เอาไว้
เออตัวนั้นเอาไว้
มันจะจับหลายที่
โอ้ยน้ำเอ๊ะอู้น้ำ
เบิ่งเบิ่งได้มันเอาผ้ามาสีมได้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดข้างอยู่นะ
หืม
เพิ่นเฮ็ดข้างให้อยู่
เฮ็ดข้างเฮ็ดซุ้ม
แล้วแม่นเลยนะข้างกันละ
ข้างซุ เออเอาไว้นี่สิก่อน เอาแต่ตัวมันแตกนี่ก่อนเอาพวก เออพอแล้วสามีเอาสังกะสีใส่นี่ก็จบแล้วบัดนี้
อืม
ตัวนี้เอาลงไว้นี่ เออ มานี่ ตัวนี้สามารถจังหน่อยแล้วก็เอาสังกะสีมาก่ายฝั่งพี่มากับแล้ว อันนี้มันสีได้ใช่นะไอ้ลวดมัดนะ
เออเอาไว้แล้วล่ะ
งามหาครับสิ
เมียน ยับกระเบื้องตัวนี้เข้าไปสักหน่อยพ่อเนี่ย กระเบื้องกับตัวใดมันแตกบ่เป็นตาเขาก็ถิ่มแล้วเนาะ
เอาไว้ให้หน่อย
ตัวใดมันใส่ได้ก็เก็บไว้ บ่คือแล้ว ตัวนี้แผ่นนี้ยังง่ายอยู่นะ คือเลย เอาเท่านั้นละมาเนี่ย ตัวนี้เอาออกซะก่อน เอาทำดีขึ้นก่อน เอาตัวนี้ใส่ไว้ ได้แล้ว เดี๋ยวฮะ รอผมก่อน รักเบกบุกเลยครับ มาโหย้ายสังกะสีบัน มาด้า
อืม
โหตัวนั้นเอาไว้ให้ก่อน เออ แล้วแผ่นหมด
สาม
เอาแผ่นเดียวใช่ไหม
สอง เอาพี่นะเป็นเถอะ พี่มันจะแค่ไว้นะมันจะมีดัง ลุงพัน
มันบ่ถือผี
เอาพี่มันจะแค่ไว้ไม่ได้บ่
มันบ่ถือผี
อ๋อ
เจ้าบ่ผี
เดี๋ยวเขาสิเอาทางน้ำโหเขา คอยไว้พี่ก่อน
อย่างมันก็บ่ถึงทีก็บ่อยากเฮ็ด
ในการเนาะ
อยากแต่งอยู่ต้นจามนี่ก็มันหกนี่
เออเดี๋ยวเพิ่นดำเนินการนี้ ผมสองแผ่นตัวนี้ เอาน้ำมาวิ
ใช้ช่อง ไม่หยังก็เอาความลงครับ
ลงอยู่อ่ะ
มองเทิงกันเลยแหละ
เอาเข้าไปทางเดียวกันเนาะ
มันเราบ่ถือผี
เดี๋ยวผมจับก่อนเลย
เออ ง่ายมอง
เออบาทนี่ เออ
คือตัว อันนี้มันทิ่มแล้วก็เราไว้ให้หยัง
ตัวใส่ได้ก็เก็บไว้นะผม
ทิมสิเลยก็ใช้อยู่
ตัวใส่ได้ก็เก็บไว้นะผม
เหลือนี่ ได้ก็ได้
ในการ
เบิ่งคนก็คือสิมาจอดเลยหรอกผมลบผล
บางที <coughs> ลูกหลานเขาขับ มอเตอร์ไซค์มาเนาะ
เอานี่ละ
ลูกหลานขับมอเตอร์ไซค์มา ไปเลิกโรงเรียนมา
ฝนตก
ฝนตกแห้ง เขาก็ได้พอได้ลงฝนเนี่ยบางทีเขาก็คือกันนะใช่
มื้อนั้นคอยไปหาบหน้าเดียวแล้วฝนตกพายุคอยก็เห็นบ้านใช้หลังคาเขียนที่เราเขาก็เฮาไปลบทีเดียวเลยแหละ
แลนใช้ คือกันนั่นแหละ
ไปลบทีเดียว ติดพายุอยู่หันแหละโอ้ย
มันคือแตกเจ้าของ
มันแม่ของเจ้าบ่อยู่
ตอนมัน
เออจังเลยมาถอดไว้อยู่นี่
บาดนี่คือ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสิ่งที่เราทำมื้อนี้ครับถ้าเบิ่งแล้ว
โอ้ยฝนตกลิ้น
คือเบิ่งแล้วได้การเบิ่งแล้วเยี่ยมเบิ่งแล้วคือแน่จังหน่อยให้กดกราฟไว้เนี่ยครับในช่องหมวดฟื้นเด้อไทยบ้านนอกเด้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
นะครับแล้วก็
แม่
ป้าดาแล้วก็เพื่อนๆเราที่ส่งกำลังใจมาครับ
ดาแฟมิลี่ค่ะ
เพราะว่าบางที YouTube หลายช่องเนาะเพื่อนอาจจะติดภารกิจอยู่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เพิ่นบ่ได้มากับบ่เป็นหยังครับ